ไปดิ โดด
เดี๋ยวเดี๋ยววงฟ้าเด้อไอ้
ชิล
จริงชิว ตานี้กูเอาโคโน่มาแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่เอาเหมือนตาตะกี้ไอ้เหี้ยไปปล่อยสกายเลอร์ใส่หน้ามัน <laughs> กูยังชอบเลย
โคโลสกายเลอร์ โคโลโนสกายเลอร์ โอ้ยเฮียจะตายวะ มาแล้ว คนอยู่ไหน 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 อยากกิน อยากเจอคน อยากเจอคน อยากเจอคน
เจอแล้วหนึ่ง
ยิงมัน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตีตึงด้วยไอ้
ได้อีกหนึ่ง ได้อีกหนึ่ง
ตีตึงนะตีตึง
เฮ้ย หลังยิงกู หมด
สวยหมดตีเลยไหมโอเค
อืม มีอีก มีอีก หน้ากู ทางซ้าย
ดาวดาว
สวย มีอีก ตรงทาง ทางออกอ่ะ เมื่อกี้มันยิงกู แถวทางออกอ่ะแซม
โอ้ยไรหน้ากูหน้ากู
ใช่เหรอ
ใช่ใช่หน้ากู
เอาดิ นี่ตรงกูนี่
ดาวอุ้ยตีตึงไอ้เหี้ย
หน้ากู ไอ้ ไอ้นี่ตึง ดาว ดาว
สวยเหี้ยเราเหี้ยเราเก็บตีตึงหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้อะ แต่ว่ากูเก็บ เก็บไปสามตัว
กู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 เก็บไปสามเหมือนกัน
เชด แซมไม่ใช่มนุษย์
ยิงข้ามอากาศ
แซมไม่ใช่มนุษย์
อะไรนะ
อะไรนะ เอะ
เออเอาแล้วเพื่อนเพื่อนโดนอะไรน่ะ
โห เพื่อนไปเล่นตรงนู้น
ไอ้ตีตึงมันยังไม่หมดตีแค่กูยิงแตกไปแค่ตีเดียวเอง มีสองตีเนี่ย
ฉันไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย บาเลตเกิดอะไรอยากเล่นจัด แต่ไม่เอา
อืมกูก็อยากเล่นนะแต่กูอยากจะดันแกนต้นซีซั่นกูเลยไม่จับดีกว่า
อืม กู กูก็พูดแบบกี้ไปมึงเลย
บาเลตกูเห็นเนี่ยที่กูตรงกลัวมีสองกระบอกเลยเนี่ยแต่กูไม่จับไอ้เหี้ย
กูอยากจับจัด
กลัวไม่ลง
เดี๋ยวหักห้ามใจไม่ไหวเด้อ บอกก่อน อืม เอ๊ะ ป่าแซมป่ะ เดินมาด้วยกัน
ไปดิไปดิ
ไปช่วยเพื่อนดิ
แป๊บแป๊บไปตรงกูมีคนตรงกูมีคนมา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 
เออ อ่ะ กำลังสบายเลยแม่ง มันอยู่ไหน
อยู่เนิน เนินเลยวะมาหากูละมาหากูละ
โอเค
ตีตึงด้วยตีตึงด้วย
โอเค โอเค รับไว้ รับไว้ได้ปะ
โอเครับอยู่
ดาวปะ
ไอ้ตีตึงตีตึงอย่ามาตีตึง
ดาวยัง
ยังยังยัง ยังไงบอ
ดาวแล้วนี่
ไอ้ไม่มันมาอีกแล้วมึงเห็นเพื่อนไหม มีตัวคบไกลมีตัวคบไกล
เจ็บแล้วเอาดิ สวย
ดาวหัวแตก เอ้ยใครดาว
ช่อ
ดาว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 เหลือตัวท้าย
โอเค แซบล็อกไว้ล็อกไว้
ตัวท้ายเปิดจุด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 
ไป โอเค โอเค เก็บให้หมด
ดันเลยดันเลยดันสุดท้ายเก็บไปหมดมึงไปชุบไอ้ใครก็ได้ชุบช่อหน่อยคนหนึ่ง
ชอยอะไรมันหมดแล้วเหลือมึงกับกู
เพื่อนหลุดด้วยอ่ะเพื่อนหลุดหรือออกไม่รู้นะ
มัน มันออกมัน
เพื่อนมึงจะออกขายเขี้ยอะไรสัส
เพื่อนมันโง่
เข้ามา ไอ้ตัวท้ายไปเดี๋ยวค่อยเอาเหรียญช่อค่อยเอาเหรียญช่อไว้
หมดหมดหมด ไปดึงช่อ ไปดึงช่อ
นั่นเหรอนั่นแหละ
ทัน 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 วิ่งไปติดแซมมึงอะ มึงอะทันกูไม่ทัน
ฮึบฮึบไม่ทัน
แล้ว
ใส่
ตายยังเขียด ตายยังเขียด
โอ้ยชอขอโทษมีพันสองร้อยเหรียญเดี๋ยวชุบให้ครับ
ตายยังเขียด
ดูดิ
โอ้ยชอ ชอ
ดูพี่
ตึง
ฮะ
ชอไม่โคตรตึงเล่นสไนด์ด้วย
เขาขโมยไอวอลไปแล้ว ยายดู
เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่แบ่งกูได้ไงเนี่ย มาแบ่งด้วย <laughs> ชุบ วิชุบชอบแบบ ชอบร้องเพลงชาติ
กูมีสามพันเหรียญ
ชอบร้องเพลงชาติท่อนหนึ่ง
กูมีสามพัน
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเค
ร้องร้องเพลงชาติท่อนหนึ่ง เดี๋ยวจะชุบให้ เร็วเร็ว
เราไม่เป็นอ่ะเป็นพม่า
โอ้โปรเลงเอ้า เหรียญไม่พอไอ้แซม <laughs> กูมีสามร้อยเหรียญแซม
เอาไอ้ไอ้ตรงกูมีคนไอ้ตรงกูมีคน
กู กูมีสามร้อยเหรียญเพื่อนรัก กูชุบชอไม่ได้ มึงต้องมาชุบก่อน เราได้เหรียญแล้ว
เฮ้ยแต่มัน มาเล่น เอาไปก่อนดิ
กูได้เหรียญแล้ว
เน็ต เน็ตใครอ่ะ
หืม
เน็ตไม่ดีอ่ะ
พี่มีแล้ว ได้ได้เหรียญมาแล้ว เมื่อกี้พี่เดินมาเจอเหรียญพอดีเลย หมา แซม กูว่าตาย
กูรอดกูรอด
กูว่าตาย กูว่าตาย
ดาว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 สองดาวสอง
สวย เวอร์ เวอร์
มาดิเฮียไม่หมดตี้ไอ้สัตว์ไม่หมดไม่หมดเกิดตรงไหนอีกวะ
ฉันไม่รู้ และยังคงไม่แน่ใจ เอาว่ามาแบ่งมั่งมีกี่ลูก
ไอ้บอกกูมีสองลูก
โอ้ พอกันเลย
เอาไปลูกหนึ่ง
เท่ากันแล้ว
เอาไป โอเคโอเคเท่ากัน
ดาว น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยเอฟโฟเซกูหาย
หายได้ไงกูก็มีเหมือนกัน
ไม่ไม่ตะกี้เก็บสเปซไปหนึ่งกูไปแลกไอ้วอก่อนเดี๋ยวไอ้วอเน่าแบบตาตะกี้อีกเฮีย
<laughs>
เฮียตาตะกี้ไอ้วอคนละลูกสองลูกไอ้สัส
ในที่สอง
อันนี้ก็สองเดี๋ยวกูแลกก่อนน่าจะได้แปดแหละ
แม่ง
ตาตะกี้ไอ้วัวเป็นคนเน่าอ่ะแต่ก็ได้ที่สองนะ
กูเลย เพื่อนกดออกไปละโคตรแย่ นิสัยเสียเลย
เย่
นิสัยเสียจัด
ตัวไม่ดีนะตัวไม่ดี
นิสัยเสียจัด นิสัยบอดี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  มาทำจะอี้จะอี้หน้าตีให้ตายให้ตาย
เฮ้ยกูลืมดูยาเลยยากูศูนย์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บหาเก็บเอา ตรงกูตรงกูสองคนไหน
แต่แนวแตวแตวแตวอะ มาเก็บ airdrop อยู่ใจเย็นๆดี
ดาวดาว
โอ้ไม่ทันหรอกมีอยู่ไกลเกินสามร้อยเมตร
ไม่มีคนชุบวงไอ้เชี่ยไปไม่ทันละปล่อยมันเถอะ
ดาวหนึ่ง
โอ้ไม่ทันวงอ่ะมีคนชุบวง ไม่ใครมีกระสุนลองหนึ่งวง
ดาวสองดาวสองดาวสอง
สวยสวยสวย
โดนลาดว่ะ
มีคนชุบวงได้ตีหนึ่งอ่ะโอ้ยแล้วไม่ตึงยังว่าเฮียวงแค่นี้สามเอ็ดคนกูคิวไปตั้งเยอะนะ
ตรงกูมีหกคนเลยแซมมันไม่ช่วยหน่อยเยอะเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหว
โอเคกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป เรียนไว้ด้วย
เก็บ เก็บไปสองแล้ว
แบ่งยากูด้วยนะยา ยายากูยากูสองกล่องแล้วเนี่ย เกมนี้เขายังดีหน่อยเฮีย
โอ้โหหอนาฬิกาโคตรเยอะกูบอกเอ้ย
เฮ้ยช่อโดน
หมดหมดตีหนึ่ง
สวย
กูโดนไม่ใช่ช่อ สัตว์ เฮียนี่ไม่ห่วงเพื่อนเลย
เพื่อนนำตัวแย่จัดเฮียออกหาเฮียอะไรนะ
อืม ออกทำไมก็ไม่แล้ว หัวไอวอลโอ้โหฟูเลยศพเดียวฟูเลย ศพนี้ศพ
เอาไว้บอกว่ากูมีกูมีสิบลูกอ่ะ
กูปีนเท่ามึงอะ
ชอบไหมชอบไหม
เฮ้ย
ได้โดน ตรงไหนนะ
ไม่รู้อ่ะห้องโน่นเขานู่นนะ เอามาร์คให้ จะดาวแล้ว ดาวหนึ่ง
จะดาวสองนะ
บน
ไอตัวเปิดจุดหลังเสาจะดาว
บนดีแท็กอะเสาดีแท็กเอาดิ
ใช่ใช่ใช่ตัวเดียวเอง
ไปเก็บเลยไปเก็บเลย
โอเค
มันจะชุบแซมมันจะชุบไปเล่นก่อนมันเล่นก่อนเล่นก่อนมันจะชุบ ดาวดาวไม่หมดวะ ตรงไหนอีกวะ อ๋อ
ทำให้
หมดหมดหมด
สวย โอ้ ของเน่าชิบหาย เอ้ยอย่างน้อยก็มันมันก็มีไอ้บอลให้กูลูกหนึ่งวะ ได้ไอ้ศพนี้มีไอ้บอลลูกหนึ่งให้มึงเก็บ <laughs> ลูกหนึ่ง
ขอไอ้วอหน่อยไม่มีสักลูกเลย
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเอาไปให้
เอ๊ะคุยหวานจ้าดไอ้ซัด
ไอ้ชอบชอบเล่นบนเสาได้นะ
อืม
ก็เล่นอยู่นะป้อม
โอเคครับนี่นี่นี่ เหรียญกูมีเหรียญกูมีสองพันสองพันหนึ่งร้อยเหรียญไอ้
เหรอ เบอร์เกินไม่ใช่มนุษย์ปะเนี่ยแซม
เห็นไหมตรงหอนาฬิกาตรงไอ้วอไอ้วอฟ้า ชอบอะ
มันเยอะไอ้เชี่ยมันหกคนนะแซม
ใช่ตีตึงตีตึง กูเล่นหลังต้นไม้ดีกว่า
แซมกูจะเข้าหอนาฬิกาตามมา กูเข้ามาละ
แค่มึงมึงเข้าไปคนเดียวเว้ยกูซ้อนเดี๋ยวก็ตายหาหรอก
มึงก็เล่นมาดิ
กำลังไป
มันอยู่ข้างล่างเหรอเพื่อน เราไปเก็บตัวข้างล่างก่อนนะ
เจนเด้อกูกำลังไปเด้อ อยู่โคตรไกลอ่ะช่อช่อทิ้งทิ้งช่อไว้หอนาฬิกาไอ้ยทิ้งทิ้งช่อไว้บนป้อมอ่ะบน
หมดหมดหมด
สวย ไอ้มันบ้านแม่มดมีนะบ้านแม่มดมีนะมึงจะเอาไหม
เอาเอาเอาเดี๋ยวเก็บไอ้บอล
โอเค ไม่รีบนะไม่รีบ
กูยิงตีนมันตายเลยอะอุ้ย
เออ
บ้านแม่มดบ้านแม่มดดันไปแล้ว
โดนมี เคกูมันแขวะ เห็นนะวัยรุ่น
เป็นมันเป็น แตกเอ้าโดนระเบิดกูตาย
ดาวหัวแตก เนี่ยเนี่ยที่หมวกเอฟไอ้เหี้ยกูยิงหมวกเอฟตาย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เวอร์
กูโคหัวมันเหี้ย
ดาวหนึ่ง
ดาวเนี่ย
ไอวอไอวอนั่นน่ะไอวอ ตัวท้ายไอวอนิวเคลียร์
ไอ้บอล โอเคโอเค กูยิงมันแป๊บ
ตัวท้ายแล้วน่ะใช่ป่าวะสองตัวท้ายนี่หว่า
จ่อยอยู่จ่อยอยู่จ่อยอยู่
หมด
สวยตัวท้ายอยู่ไหน
ไอวอเหลืองตรงนู้นน่ะ
โอเค ไปดิ ดันดีรอที่อะไรตัวท้ายอะช่อช่อมา
หมดหมดหมด
เอาหมด